มีค่อนข้างที่จะหลายประมาณ สี่ห้า
ใช่
หน้านะฮะรวมไปถึงรูปภาพสวยๆรวมไปถึงยังมีไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมอย่างที่
ค่ะ
เอฟ เอช เอ็ม เอฟ เอช เอ็ม
ใช่
ครั้งที่ผ่านมาอ่ะให้ดูภาพนี้นิดนึงครับอ่ะน้องเบล เป็นงานเป็นการรวบรวมภาพความประทับใจ
อืม
นะฮะก็เป็นการรวมหรือว่านักแสดงหรือว่าไว้โอ้โห สาวๆสวยๆถูกต้องนะครับก็อ่ะฝากกันไว้แล้วกันสำหรับ
อันนี้ที่ผ่านไปเร็วๆนี้ใช่ไหมพี่เต้ย
เอฟ เอช เอ็ม นะฮะก็ยังมีของโอ้โหอีกหลายหลายคน
มีไม่ใช่ของเฉพาะคนไทย
อืม
มีของเมืองนอกอะไรอีกก็มารวบรวมกันอยู่ในเล่มนี้แหละ
นี่อย่างนี้เนี่ยเซ็กซี่มากนะ
ต้องไม่ให้คุณผู้ชมซื้อดูเองพี่เต้ย
ให้ให้เขาดูหน่อยไหมเมื่อกี้
ไม่ต้องหรอก
<laughs> มันดูมันดูเยอะไปหน่อยใช่ไหม
มันดูเยอะไป
อ่ะ ฝากอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แล้วกันนะสำหรับ เอฟ เอชเอ็มหน้าปกคุณปูไปยา
เอฟเอชเอ็มหน้าปกปรูปายา
โอ้โห
ปรูปรายา
<laughs> รูเลยเหรอครับ ปูลงรูเลยเปล่าครับเนี่ย ปูปยานะฮะ เอฟ เอช เอ็ม ฉบับนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ดี Network บริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย มาตรฐานอินเตอร์ เชือด World Freedom Success ดี เอส ไอ เช็คบิลขายตรงลวงโลก เครดิตยูเนียนคลองจันทน์อาการโคม่า บีบสองบริษัทประกันในเครือขายหุ้นใช้หนี้ มหากาพย์บทใหม่ Milky Way International โละทีมเก่าสร้างทีมใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็น Best Me Life เอกชนระดมสมองลุยพัฒนาแฟรนไชส์ไทย เตรียมความพร้อมรับมือสู้ศึกแข่งขัน เอ อี ซี ตลาดคอลลาเจนเดือดพล่าน D Network Max Healthy เจอละเมิดลิขสิทธิ์ มาตรฐานตลาดข้าวถุงชำรุด วอนภาครัฐ ตีตราการันตีสินค้า ระวังครีมพอกหน้าเถื่อน ซื้อขายว่อนเน็ตเสี่ยงหน้าพัง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้นะฮะในเบรกที่สองนะครับเบรกเป็นไงเบรกแรก
ค่ะ ใช่แล้ว โอ้โห เต็มอิ่มเต็มตา เต็มสองตาเลย
แต่ว่าถ้าใครยังไม่เต็มหรือว่ายังไม่จุใจ
ค่ะ
ไปซื้อกันได้ครับเอฟ
ใช่แล้วที่
เอช เอ็ม
ที่ร้านหนังสือทั่วไปแล้วก็อีกหลายๆร้านที่จำหน่าย
แต่ขอแนะนำเลยว่าต้องเป็นหน้าปกคุณปูปรายา
อืม
เท่านั้นนะฮะอยากบอกว่าเด็ดมากก็มีรูปภาพสวยๆนะครับแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้มีบทสัมภาษณ์อะไรที่แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักสาวปูปยาเนี่ยจริงๆ
ครับ
ลองไปซื้อ เอฟ เอ็น เอฟ เอช เอ็ม เล่มนี้มาอ่าน แล้วก็เขาจะมีบทสัมภาษณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยในเล่ม
ถูกต้องนะครับอ่ะ
ขายของสุดฤทธิ์
แต่ว่างานอ่ะมากันที่งานนี้งานสำหรับใครที่ชื่นชอบคาราบาว
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับนี่เลยเป็น Flagship Entertainment นะทุ่มงบ แปดสิบ ล้านนะฮะผลิตมหากาพย์ละครสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะฮะคาราบาว
ค่ะ
The Series นะฮะคนทัพนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับร่วมงานคับคั่งนะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วคาราบาว
อืม
The Series นะฮะเป็นการนำเอาบทเพลงกว่า ห้าร้อย บทเพลงนะฮะของสุดยอดวงดนตรีตำนานเพื่อชีวิตคาราบาวนะฮะสู่มหากาพย์นะฮะอาทิเพลงนะนางงามตู้กระจกนะครับสัญญาหน้าฝนนะฮะวันนี้พกนะครับสามช่าคาราบาวทะเลใจบัวลอย
ค่ะ อืม อืม
Made in Thailand นะฮะแล้วก็คนล่าฝันราชาเงินผ่อน
ค่ะ โอ้โห มีอีกหลายบทเพลงที่เป็นของคาราบาวที่เขาจะเอามารวบรวมไว้ในมหากาพย์ซีรีส์เรื่องนี้
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับที่สำคัญนะฮะนอกจากเพลงที่เพราะแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ผ่านการกำกับจากสุดยอดฝีมือผู้กำกับแถวหน้าของเมืองไทยพี่ปรัชญาปิ่นแก้ว
อือหือ โอ้โห
คุณแดนวรเวทนะฮะคุณพิงรำพระเพิงนะฮะพี่เอสคมกริตนะครับคุณมะเดี่ยวชูเกียรตินะฮะโน้ตเชิญยิ้ม
ค่ะ โอ้โห
คุณก๊อฟธัญวรินทร์แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายมากมาย
ค่ะ โหเรียกได้ว่ารวบรวมผู้กำกับมากฝีมือมากความสามารถของบ้านเราเนี่ยมากำกับซีรีส์เรื่องนี้เลย
เมื่อกี้เป็นไง มีผู้กำกับแล้วนักแสดงกันดีกว่ามีใครกันบ้างครับมีคุณอ้นสราวุธนะครับมีคุณตุ๊กกี้กับแฟนเขาคือคุณบูบูนะฮะใบเตยอาสยามนะฮะรวมไปถึงคุณเป้อารักษ์ยายาหญิงคุณตั๊กบริบูรณ์นะฮะคุณกันกันตถาวรโกติอารามบอยนะฮะคุณจุ๋ยวรัตยาชาคริตแย้มนาม
นักแสดงบ้างดีกว่าพี่เต้ย ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ โอ้โห
ซันนี่เพื่อนสนิท
โอ้โห
เอาสิ
เยอะมาก นอกจากผู้กำกับจะแบบมากฝีมือแล้วนะดาราแต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยยังโอ้โห
นี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่ง ใช่ แล้วก็ที่สำคัญฮะหลายๆคนอาจงงว่าเฮ้ยแล้วเพลงประกอบล่ะเขาใช้ค่ายไหนทำเขาใช้
ค่ะ
Small Room ครับ
อืม
เอาสิดูสิว่าถ้าศิลปินอย่าง Small Room
ค่ะ
The Jack The Year Tattoo Color The Richman Toy
โอ้มี แต่แบบแปลกๆอะไรนิดนึง
นำเพลงของคาราบาวมา cover ในแบบของเขา
จะเป็นยังไง
ถูกต้องวันนี้เรามีภาพบรรยากาศเปิดตัวนะฮะคาราบาว
ค่ะ
The Series มาฝากกันครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า กฤษเป็นคนมาหานะครับ แล้วก็เราก็เอาทีมฝ่ายโทรทัศน์ของเรามาคุยกันว่ากฤษบอกเสนอว่าเนี่ยผมจะทำซีรีส์คาราบาวขึ้นมา เอาเพลงคาราบาวเนี่ยนะครับที่ปรากฏอยู่เป็นร้อยๆเพลงเลือกแล้วก็มาทำเป็นบทละครเพื่อสะท้อนชีวิต
ครับ
แล้วก็เป็นบทเรียนของสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็เออมันตอบโจทย์ของเราพอดีเพราะว่าเราเนี่ยคือเป็นสังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญาแล้วก็บางซีรีส์ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเป้าหมายของบมจ.สมทอยู่แล้วนะครับคือสาระบันเทิง
ครับผม ครับ
นะครับคือเน้น entertainment ครับ
บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ชัด
นะครับเราผลิตรายการที่เป็นประเภททอล์กโชว์นะครับสองเนี่ยผลิตรายการที่เป็นเรียลิตี้โชว์นะครับแล้วก็สามผลิตรายการที่เป็นวาไรตี้ นะครับแล้วก็สี่นี่ก็คือผลิตรายการที่เป็นลักษณะของละคร
ครับผม
นะครับแล้วก็นี่ผมไปกี่อันแล้วนะฮะมีอะไรนะฮะทอล์กโชว์
ฮะ นับเองอีกสองอันอาสื่อมวลชนดูใน
สองอัน
press kit แล้วกันนะครับ
ดูดูในนั้นนะฮะอยู่ตามนั้นเลยครับผมครับ
ครับ
ดูละครเสร็จแล้วเราก็เฮ้ยทำไมบางเรื่องเนี่ยมันดังบางเรื่องไม่ดังบางเรื่องประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบรู้จักบัวลอยแน่นอน
บัวลอยมันทำยา
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะไม่ไม่ใช่เวอร์ชันนั้นนะนางงามตู้กระจกนะเรื่องราวของอะไรฮะนางงามตู้กระจก
ครับผม นางงามตู้กระจกนะฮะอ่าเป็นเรื่องราวที่กิจไปเที่ยวบ่อยๆนะได้แรงบันดาลใจไม่ใช่ไม่ใช่นะครับรู้กันดีอยู่แล้วฮะ
ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาหน้าฝนไหมฮะสัญญาหน้าฝนเนี่ยคนก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องของความรัก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ต่างเหล่านี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่คนเนี่ยรู้อยู่แล้วไม่ต้องอธิบายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอามาเนี่ยคนก็จะมีภาพของสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่กันมาหลาย
ครับผม ครับ
นะครับและโดยเฉพาะยิ่งคาราบาว เราบอกว่าถ้ากฤษทำแล้วมีเรตติ้งผู้ชมสูงเราก็คาดหวังเช่นนั้นก็คงจะทำได้
ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเราจะติดเขาควายนะครับผม
คาราบาวมีห้าร้อยเพลงฮะถ้าเด็กอนุมัติล่วงหน้าแปดปีเลยก็ได้นะครับ
อ่าเนี่ยทีมผู้กำกับและนักแสดงคาราบาวเดอะซีรีส์
อ่า ฮะน้องจุ๋ยนะครับ
อ่ามาครับ
คุณยาย่าหญิงน้องใบเตย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาผ้าปิดขาดาราแป๊บนึงครับ
ไหนฮะ
เนี่ยฮะน้องๆอยู่ด้านนี้ครับ
อ๋อเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่า ในอ่าในซีซั่นแรกนี่คือสิบแปดเรื่องนี้ก็แล้วแต่ผมอยากจะให้แนะนำตัวรวมถึงตัวแล้วก็บทบาทที่ได้รับแล้วก็เกี่ยวกับเพลงในครับ พี่ทักซิโดกันเลยฮะเชิญฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนะครับแล้วก็เล่าถึงอ่าบทบาทที่ได้รับเลยครับพี่ทักซิโดครับ
ครับผมก็อ้นสราวุธนะครับก็มาเล่นในโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับเรื่องนางงามตู้กระจกครับใบเตย ครับผม
ครับผมอ่า น้องใบเตยเลยไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับมาปะอ่าน้องใบเตยก็เรื่องเดียวกันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็ใบเตยก็รับบทเป็นนางงามตู้กระจกค่ะในเรื่องค่ะ
ครับ โอ้มันแน่นอกนะครับ
ค่ะเนี่ย
ซึ่งไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะฮะใครมีน้ำแข็งก้อนสักก้อนไหมฮะคุณยายาหญิงต้องการน้ำแข็งสักก้อน
ค่ะ
ก็เล่นเป็นใน part ของ Made in Thailand
ครับผม
นะคะเป็นผู้หญิงที่เรียนเมืองนอกก็กลับมาบริหารบ้านที่ทำธุรกิจเป็นนาฏศิลป์ไทย
ครับผม
ค่ะใช่
อ๋อนี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะฮะ ยืมไมค์จากคุณหญิงได้ฮะคุณสองคนไม่ถูกกันหรือเปล่าฮะ โอเคพยายามสร้างข่าวให้นักข่าวมีประเด็นนะฮะเชิญฮะ
ถูกกัน อ่ะ ค่ะจุ๋ยเล่นเรื่องสัญญาหน้าฝนค่ะกับพี่ชาคริสค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนนะคะ ที่จุ๋ยต้องเดินทางมาทำงานในกรุงเทพอะค่ะแล้วก็เป็นสัญญากันว่าจะกลับมาหากันหน้าฝน
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าจะมีเหตุพลิกผันอะไร
ครับ
แล้วจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องจะเป็นยังไง ขออุบไว้ก่อน
อ่าดีหน่อยสิครับดีแล้วนะครับ
ยืนแล้วค่ะ
ครับ
ตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะ
ชมพู่ครับ
เราก็ ร่วมเล่นละครด้วยกันเป็นผัวเมียค่ะ
ครับ
ได้เป็นแฟนก็พอแล้ว
เล่นเป็นแฟนแทนรักทรหดชีวิตจริง
ครับ
ยิ่งกว่า
นี่เป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องแรกที่คุณกับกับคุณแฟนคุณนี่
ที่ love scene กันนะ
ครับผม
love scene กัน
love scene เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปกติมีเพศสัมพันธ์กันเป็นประจำอยู่แล้ว
ปกติ ด้านนอก
แม่สาย
คุณตุ๊กกี้จะได้รับบทเป็นหญิงขายบริการ
หนูขอเองด้วย
ผมไม่ผมถามคือแม่สายเนี่ยเป็นเรื่องราวของ
ไม่ได้บทบาทนะฮะ
แต่ว่าหนูเชื่อว่าบทบาทนี้หนูเล่นดีมากเพราะหนูศึกษามาดีแล้วก็มันเข้ากับชีวิตหนูค่ะ
ครับ อ๋อ
โอ้
หนูอยากหายตัว
ยังเกรงใจผัวคุณด้วย
ครับผม
ครับผมอาเชิญครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาครับ
ครับผม
ทางบริษัท Flagship นิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ฮะ
ว่า อ่า Flagship นะฮะ
ทำไมฮะ
ฮะ
คือผมเนี่ยถ้าเกิดให้มาเล่นบทของการตบจูบเนี่ยผมเก่งนะ
ฮะ
ผมขอเล่นคู่กับน้องใบเตยจะได้ไหมครับ
ครับ ใจเย็นนะครับตู้จบ
คุณนะ ผมขอย้ำว่าคุณเพิ่งแต่งงาน
น้องใบเตย
พอง
ไปเมื่อคืนหมาดๆคุณเพิ่งแต่งงานไปฮะ
อะไรฮะ
ครับอ่ะเกี่ยวกับบทบาทที่คุณได้รับฮะ
ก็คือ ครับเล่นเรื่องนะครับก็คือเล่นเพลงว่าบ้า
ครับ
ซึ่ง มันเป็นโจทย์ที่ผมยังตีโจทย์ไม่แตกเลยนะ กับคำว่าบ้าเนี่ยผมต้องเล่นยังไงคือ
ฮะ
พูดเลยว่าเล่นยากมากเรื่องนี้
ครับ
ขัดแย้งยาก
ใช่ไหมครับเพราะปรัชญา วิดีโองานแต่งผมนะครับผม
เสร็จแล้วนะช่างแม่งเรื่องงานแต่งคุณเถอะครับอยู่ในประเด็นนิดนึงฮะ
งานเบื้องหน้ามาทำงานเบื้องหลังครับ เพราะว่าชื่นชอบชื่นชมพี่ๆวงคาราบาวเป็นส่วนตัว
ครับ
ตอนที่ทีมงาน Flagship ติดต่อไป ผมต้องไป search YouTube ดูว่าคาราบาวเป็นใคร โตไม่ทันต้องขอโทษทีดูหน้าก็รู้ว่าเพิ่งโตมานะครับ
เดี๋ยวนะมึงอ่ะตลับแรกชุดแรกเลย เทปคาราบาวแช่ตู้เย็น อย่ามาทำเป็น
ผมนะครับได้รับเลือกให้กำกับภาพยนตร์คาราบาวซีรีส์เพลงสามช่าคาราบาวครับยังไงขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับ
ครับ อ่า
ขอบคุณมากๆครับ
ครั้งนะฮะบนเวทีครับเสียงต้องดังกว่านี้ พี่น้อง ผมถามคำถามแรกที่พี่แอดก่อนเลยนะฮะเพลงทะเลใจต้องบอกว่าท่านในหมายพี่แอดครับ เพลงทะเลใจเกิดขึ้นได้ยังไงครับเล่าจุดเริ่มต้นตำนานของเพลงนี้หน่อยครับ
เอาแบบโกหกหรือเอาแบบเรื่องจริง
อ่าเอา
การเมืองมันทะเลาะกันหลังพฤษภาธมิฬเนี่ย
ครับ
ก็เห็นผู้คนล้มตายแล้วก็ เห็นเออมันมาจาก คนเพียงกลุ่มเดียวที่อยากจะ สนองตัณหาของตัวเอง
ครับ
เลยมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ซึ่ง จากวันนั้นมาสิบกว่าปีมาถึงวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแต่เพลงนั้นถูกเขียนขึ้นมา เป็นแนวของพุทธปรัชญานะครับ
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าเรา สามารถเอาชนะใจตัวเราเองได้ไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยเป็นเพลงทะเลใจ
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นอยู่
เหมือนเดิม
เสน่ห์ของเพลงคาราบาวอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่า
เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ไม่ล้าสมัยนะครับ
ครับ ครับ
เกิดจากความรักนะครับ พ่อแม่นั้นรักลูกเหลือเกินนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยากให้ลูกมีโอกาสได้เรียนหนังสือกัน
ครับ ครับ
นะครับอยากให้ลูกมีโอกาสที่ดีในชีวิตอยากให้เข้าโรงเรียนดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับลูก
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนรวย เราก็อาจจะ ทำเป็นในแนวนั้นได้อย่างที่คิดอย่างที่เราฝันไว้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเป็นคน ยากไร้ล่ะ
ครับ
นะครับก็ยังมีความฝันเหมือนคนที่ร่ำรวยได้เรียนได้นะครับ
ครับ
สิ่งเดียวที่บอกก็คือให้กำลังใจลูก
ครับ
นะถึงได้จนหรือไงแล้วแต่ ขอให้เป็นคนดี
ครับ
นะครับ
และทุกวันและ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับที่ผมอยากให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นนะครับ
ครับ ครับ
นะครับรอติดตามกันได้นะฮะเขาบอกว่าจะเริ่มฉายเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะ